เมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ขอเชิญนับถอยหลังเขาดาวต้อนรับศักราชใหม่ ที่เต็มไปด้วยสีสันสุดเร้าใจ ใน Mono twenty-nine พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness สนุกกับที่สุดศิลปินชั้นนำระดับประเทศ
พัทยา ผมคิดว่าพัทยาทำได้
จุใจกับการแจกรางวัลใหญ่และพลุสุดตระการตากลางทะเลพัทยา
Mono ยี่สิบเก้า พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า เจอกัน
ใครยังไม่ไปไหนนะครับ มาเจอกับพวกเราพัทยาเขาดาวสองพันยี่สิบห้า
บริเวณริมชายหาดพัทยานะครับ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับ
มาเข้าดาวกับพวกเรา
รับรองสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
มาเจอกับเจฟได้ที่ชายหาดพัทยากลางแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาสนุกกันครับ
มาเจอกันนะคะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ริมชายหาดพัทยานะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด คืนเขาดาวเจอกันบนเวทีเดือดแน่นอนค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวานะครับผมบริเวณเกาะล้านรับรองว่าสนุกแน่นอนมาอยู่ด้วยกันนะครับผม
มาจอยกันที่นี่นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะทุกคน
สามวัน สามคืน
ปีที่ผ่านมาเราเก่งมากแล้วนะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม ณ ชายหาดพัทยา สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ ชายหาดพัทยา และเกาะล้าน ชมฟรีตลอดงาน
ไม่ว่าธุรกิจใดถ้าลองแข่งขันกันด้วยราคามากกว่าคุณภาพ สักวันก็ต้องชิบหายแน่นอน ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการของนักฆ่า
ไอแอป ทำให้ใครก็เป็นนักฆ่ากันได้ทุกคน
ก็เพราะความหิวด้วยนะ ทำให้คนเราเนี่ย มันทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง
แม่งรับงานหลักห้าแสนราคาห้าพันโคตรเลย
เป็นกูก็ใช้แม่งถูกกว่าตั้งเยอะ
ล็อกอิน
ก็แค่สแกนใบหน้าก็เข้าได้แล้ว
เพราะหน้าแม่งเละขนาดนั้นมันจะสแกนเข้ายังไงวะ
Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
ไอแอป Undersell มันกลับมาแล้วป่ะ
วิเคราะห์เจาะลึก
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
ห้ามพลาด เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป เริ่มหนึ่งตุลาคมนี้
อำนาจรัฐไม่สามารถที่จะสั่งให้นายจ้างเยียวยาคนแบบนี้ได้
แรงชัดอัดจริง
ได้ได้ถามเลย
โอ้แรงจริงด้วย
พร้อมบวกทุกข่าวแทนคนดู
ไม่เอาเนาะไม่เอาไม่เอา
พบกับผมต่วยภัคพงศ์พร้อมด้วยเป็กกี้ศรีธัญญาทิชาพัชรวรรณสานินิพาพรและกูกุ๊กอัมพิกาพร้อมจัดหนักจัดเต็มเค้นความจริงในรายการข่าวพร้อมบวกตลอดทั้งเจ็ดวัน ห้ามพลาด ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเริ่มหนึ่งตุลาคมนี้
การเดินทางมันก็เหมือนเป็นการเก็บประสบการณ์เป็นการค้นหาสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเราให้มันเต็มมากขึ้น
ป่านนี้แหละพี่เอาให้ถึง
ยิ่งมันลำบากอ่ะผมว่ามันก็จะยิ่งมีความทรงจำที่เราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไปโม้ในอนาคตได้
เมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีขอเชิญนับถอยหลังเขาดาวต้อนรับศักราชใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันสุดเร้าใจใน Mono twenty-nine พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness สนุกกับที่สุดศิลปินชั้นนำระดับประเทศ
ผมคิดว่าพัทยาทำได้
จุใจกับการแจกรางวัลใหญ่และพลุสุดตระการตากลางทะเลพัทยา
Mono ยี่สิบเก้า พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า เจอกัน
ใครยังไม่ไปไหนนะครับมาเจอกับพวกเราพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า
บริเวณริมชายหาดพัทยานะครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับ
มาเข้าดาวกับพวกเรา
รับรองสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
มาเจอกับเจฟได้ที่ชายหาดพัทยากลางแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาสนุกกันครับ
มาเจอกันนะคะงานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมริมชายหาดพัทยานะคะวันที่ สามสิบเอ็ด คืนเขาดาวเจอกันบนเวทีเดือดแน่นอนค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวานะครับผมบริเวณเกาะล้านรับรองว่าสนุกแน่นอนอยู่ด้วยกันนะครับผม
มาจอยกันที่นี่นะคะแล้วมาเจอกันนะคะทุกคน
สามวันสามคืน
ปีที่ผ่านมาเราเก่งมากแล้วนะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม ณ ชายหาดพัทยา สามสิบเอ็ด ธันวาคม ณ ชายหาดพัทยา และเกาะล้าน ชมฟรีตลอดงาน
ไม่ว่าธุรกิจใดถ้าลองแข่งขันกันด้วยราคามากกว่าคุณภาพสักวันก็ต้องชิบหายแน่นอนไม่เว้นแม้กระทั่งวงการของนักฆ่า
ไอแอป ทำให้ใครก็เป็นนักฆ่ากันได้ทุกคน
ก็เพราะความหิวด้วยนะ ทำให้คนเราเนี่ย มันทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเอง
แม่งรับงานหลักห้าแสนราคาห้าพันโคตรเลย
เป็นกูก็ใช้แม่งถูกกว่าตั้งเยอะ
ล็อกอิน
ก็แค่สแกนใบหน้าก็เข้าได้แล้ว
เพราะหน้าแม่งเละขนาดนั้นมันจะสแกนเข้ายังไงวะ
Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
ไอแอป Undersell มันกลับมาแล้วป่ะ
วิเคราะห์เจาะลึก ชี้ลึกได้
ทันกระแสทันโลกทันเศรษฐกิจ ในช่วงนี้คุยกันหน่อยเพราะ เราสองคนจะมาเสิร์ฟข่าวร้อนทั้งเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ
กับรายการโฟกัสเศรษฐกิจ ห้ามพลาด เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
เริ่มหนึ่งตุลาคมนี้
เริ่ม หนึ่งตุลาคมนี้
อำนาจรัฐไม่สามารถที่จะสั่งให้นายจ้าง
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาวันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคืนวันคริสต์มาสอีฟวันนี้มีข่าวดีมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับเงินหมื่นเฟสสองแจกให้กับผู้สูงอายุวันนี้ครม.อนุมัติแล้วครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเผยว่าที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาค่าครองชีพสามารถใช้จ่ายในของที่จำเป็นยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น มีกลุ่มเป้าหมายคือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปแจก หนึ่งหมื่น บาทต่อคน สอดคล้องกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าจะใช้กรอบวงเงินงบประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทคาดจะเริ่มโอนให้ทันก่อนตรุษจีนหรือภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้า โดยจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์มีรายได้เดือนละไม่เกิน เจ็ดหมื่น เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน ตามที่เคยกำหนดเอาไว้ ส่วนการลงทะเบียนของกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคาดว่าจะเริ่มหลังปีใหม่นะครับ ส่วนใครอยากได้ตังค์ไม่ต้องรอปีหน้านะครับเพราะว่าแจกใหญ่จัดหนักจัดเต็มจริงๆกับพีพแชร์แอปพลิเคชันใหม่ที่แจกเงินสด หนึ่ง ล้านบาทในงาน MONO ยี่สิบเก้า พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบห้า ครับ ก่อนถึงวันงานเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองปล่อยแถวกำลังพลกว่า สี่ร้อย นายที่บริเวณชายหาดพัทยาเพื่อปฏิบัติภารกิจสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดเคียงข้างด้วยใจห่วงใยตลอดเทศกาลเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ประจำปี หกแปด โดยมีนายประเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาและผู้เกี่ยวข้องร่วมงาน พลตำรวจโทยิ่งยศบอกว่าในการจัดงานพัทยาเขาดาวทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวนับแสนคนปีนี้ได้วางมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ยืนยันตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมั่นใจและเชื่อมั่นในมาตรการรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลเขาดาว ส่วนงาน MONO ยี่สิบเก้า พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แจกใหญ่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ ที่นี่ที่เดียวมาเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ ลุ้นรับเงินสด หนึ่ง ล้านบาทจากพีบแชร์กลับบ้าน ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก้อนโตครับ ใครที่อยากเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันพีบแชร์แล้วไปร่วมสนุกกันได้ที่ MONO ยี่สิบเก้า พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า ตลอดทั้งงานแจกหนักจัดเต็มมูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทครับ สำหรับคนตาบอดบางคนมองเห็นโลกได้อย่างเลือนรางนะครับ แต่ว่าหลายๆคนนั้นอยู่ในโลกที่มืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลย พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องมีไม้เท้าขาวเป็นเครื่องมือในการนำทางครับ ไม้เท้าขาวนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เมื่อท่านพบเห็นคนที่ถือไม้เท้าขาวสามารถทราบได้เลยครับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นคนตาบอด เพราะไม้เท้าขาวเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลก แต่คนตาบอดไทยอีกจำนวนไม่น้อยกำลังขาดแคลนไม้เท้า จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองก็ไม่สะดวก ไม้เท้าจึงเปรียบเสมือนสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอด ที่จะนำพาคนตาบอดให้สามารถใช้ชีวิตอิสระออกสู่โลกกว้างได้ ในขณะนี้ประเทศไทยมีคนตาบอดกว่า สองแสน คน สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเป็นสะพานบุญ เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมสร้างแสงสว่างในหัวใจ ซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอดที่ขาดแคลนไม้เท้าขาว หรือไม้เท้าขาวชำรุด สำหรับคุณผู้ชมสามารถร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้นะครับ โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่ง เก้าเจ็ดห้าเก้าเก้า สี่ ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีกองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด แอดไลน์ก็ได้นะครับ แอท ไซน์ ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือว่าง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคซื้อไม้เท้าขาวให้คนตาบอด เพื่อสร้างโอกาสทางสังคมให้คนตาบอด สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยไม่เป็นภาระของสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เฉกเช่นบุคคลทั่วไป ไม้เท้าขาวอันละ หกร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมจะร่วมบริจาคตามจิตศรัทธาก็ได้ เนื่องจากขณะนี้ทางสมาคมมีความขาดแคลนไม้เท้าขาวเป็นจำนวนมากครับ Gossip Star บันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ มาเริ่มกันที่พี่กิ๊กมยุรินทร์กันก่อนเลยดีกว่า ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็บอกเลยนะคะว่า ขอเคลียร์ตัวเองในทุกเรื่องก่อน แล้วก็จะหาเวลาไปบวชยาวอีกครั้งค่ะ สมฉายากับการเป็นแม่ชีประจำวงการจริงๆนะคะหลังจากที่กิ๊กมยุรินได้ละทางโลกออกบวชที่ประเทศเมียนมานานกว่า เก้า เดือนเลยค่ะจนกลับมารันวงการได้สักพักใหญ่ล่าสุดได้เจอพี่กิ๊กนะคะก็บอกเลยว่าไม่คิดทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังทบทวนตัวเองเพื่อหาคำตอบพร้อมกับเคลียร์ทุกอย่างด้วยเพราะว่ายังมีความคิดที่อยากจะกลับไปบวชยาวๆอีกครั้งค่ะ
ตั้งใจว่างวดนี้เรากลับมาเราอยากจะเช็คตัวเองว่าเราชอบเพศสภาพแบบไหนแบบเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นนักบวชก็ถ้าพี่เคลียร์กับที่บ้านรู้เรื่องอย่างคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าท่านโอเคนะถ้าพี่อยากจะออกบวชสมมตินะถ้าพี่อยากออกบวชคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมแล้วก็ทรัพย์สินที่เรามีเราเคลียร์ยังไงเราอาจจะต้องเตรียมเงินสำหรับการเป็นนักบวชสักนิดหน่อยก็อาจจะไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้ไปเรียนธรรมะจริงจังได้ช่วยงานพระศาสนาจริงจังแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเราออกมาเพื่อเรามาเช็คตัวเองอีกทีว่าเราชอบแบบไหนนะ
ส่วนทางด้านซีรีส์แอคชั่นสุดมันอย่าง Undersell Killer ค่ะค่ะค่ะตอนนี้คือเดือดจัดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนักฆ่าที่เหลือรอดมาได้เขาต้องตัดสินใจเลือกแล้วค่ะ อดใจรอไม่ไหวแม้แต่ อี พี เดียวเลยนะคะเมื่อเหล่าสมาคมนักฆ่าในซีรีส์เรื่อง Undersell Killer ค่ะค่ะค่ะเร่งล่านักฆ่าหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นเต็มเมืองไปหมดค่ะล่าสุดแก๊งนักฆ่าผู้เหลือรอดอย่างไอ้บื้อลาบท่าอย่างโรสแล้วก็พวกพ้องที่เหลือพากันหนีตายจากเหล่านักฆ่าแอป Undersell Killer ไปยังเกาะที่ห่างไกลงานนี้จะปลอดภัยมากพอให้พวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือเปล่ามาร่วมลุ้นเส้นทางความเป็นความตายของเหล่านักฆ่ากันต่อได้คืนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
พวกมึงทุกคนตกเป็นเป้าหมายของ Undersell แล้ว
มันมีปุ่มพิเศษที่สามารถกดส่งระบุตำแหน่งให้คนอื่นมาฆ่าได้ แล้วเราจะไปที่ไหนกันอะ
ที่ที่ไม่มีคน
ที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
แน่ใจนะเว้ยว่าที่นี่ไม่มี Undersell
Undersell Killer ฆ่าฆ่าฆ่าทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
มาต่อที่ความสุขส่งท้ายปีนะคะกับพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า ค่ะที่จัดเต็มความสนุกให้กับทุกคนแบบฟรีๆ สามวันสามคืนกันไปเลยค่ะ ไม่เคยทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าทาง Mono ยี่สิบเก้า ขอทุ่มสุดตัวจัดเต็มกับเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานพัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า ที่พร้อมจะเนรมิตพื้นที่ชายหาดเมืองพัทยาให้เป็นดินแดนแห่งความสุขสนุกสุดเหวี่ยงแบบไร้ขีดจำกัดไปกับเหล่าศิลปินรวมถึงโปรดักชั่นแสงสีเสียงจัดเต็มให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้เต็มอิ่มกับกิจกรรมตลอด สามวันสามคืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่บริเวณชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีบอกเลยว่างานนี้ชมฟรีตลอดงานค่ะ
Mono twenty-nine พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness
มาเจอกันนะคะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ริมชายหาดพัทยานะคะ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ณ ชายหาดพัทยา
ปิดท้ายวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบดูซีรีส์แนว high school นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ Monomax เขามีมาเสิร์ฟให้ดูแบบสุดปังเลยทีเดียว ซับไทย พากย์ไทยครบทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจดูไม่อั้นในราคาพิเศษด้วยค่ะ
สามซีรีส์ high school วัยเรียนวัยมัน เมื่อนักเรียนดีเด่น tag team ฮีโร่เฉพาะกิจ ล้มล้างอำนาจมืดวัยมันพันฮีโร่ เมื่อนักเลงหัวไม้ต้องกลายมาเป็นผอโรงเรียนคนใหม่ ประธาน gen ใหม่วัยมัน เมื่อนักเรียนชั้นม หก ต้องช่วยกันกอบกู้โลกจากสัตว์ประหลาด สมรภูมิเดือดหลังเลิกเรียน stream ทั้งพากย์ไทยและซับไทยที่โมโนแม็กซ์เท่านั้น
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ส่งต่อให้กับคุณพบเอกเลยค่ะ
ขอบคุณคุณนิชาด้วยนะครับฝากช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า ครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจนี่คือ Mono ข่าวค่ำผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานคืนนี้สวัสดีครับ